ที่มาซื้อไอติมกับไม่ได้กินแล้วเนี่ยมาล่ะ อืม
โดยอ่ะ
นอนบนตู้เปิดไม่ได้เลยอะ เลยที่ข้างกันงะคะ
ได้ได้รู้ได้รู้
เออ
รุ่นนี้รุ่นใหญ่ยกขึ้นมา
ทำปือดีอ่ะ
นอนจนพองมาเลย
นอนจนพองมาแล้วน่วมล่ะทำปือดีอ่ะได้กินไอติมเนี่ย เจ้าของตู้แม่เปิดน่วมล่ะ เอารุ่นเลยรุ่นเลยฮะฮ่าฮ่าฮ่า
รุ่นก็ไม่ปล่อย
ฮ่า
เลยช่วยอย่างนี้
ก็ที่ซื้อไอติมไม่ได้กินแล้ว
ถอย
แล้วเดี๋ยวคนนั้นว่ายกขึ้นยกขึ้นยก
ไม่ยอมเลิกเลยนู้
คนนั้นว่ายกมึงว่ายกลง
ฮ่า
อืมอืม
ฮ่าออกเร็วก็ที่กินไอติม
ถอยแล้ว
ออก โอ้ยไม่โรดเลยใช่ไม่ได้กินเลยอืม
แต่ว่ามันมันเย็นเนาะ
มันเย็นมันบานชอบนอนอ่ะยังนอนรบเปล่าดีกว่าเขาได้หรือมึง
อืม
ยกขึ้นไว้
ถอย
เฮ้ยเร็ว
รุ่นนี้รุ่น
ไอ้อ้วน
เปิดก็ไม่ได้นะ
<laughs> ตู้เย็นก็เลือนไม่ออกก็เลยเกสิบโล เฮ้ยนอนที่ข้างกัน
ทุกวันหัวขึ้นไปนอน
หยอกออกเนาะ
หยกก็ไม่รู้กูหยกแล้ว
<laughs> เบื่อไอ้เลือน
ยังไม่เลือนเลย อืมห้าวแล้ว
อ้า
เขานอนเดินนอนทั้งวันตัวนั้นนี่หว่า
วอ้าว
รอดินเอาว่ากันนะ
อ่ะยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
นู้นรอดินเอาว่ากัน
เปิดได้เลยเนาะ
ไม่ได้อะ นอนลงข้างบนนั่นแหละ
มันที่ควาวเนาะควาวควาวควาว ควาวตี ควาวเจ้าของตู้ เลยตัวเดียวว่าที่ทำปืนลาวบอกเขาไว้ทิมเซ็ตที่ทำปืน เอารับมาตีได้เลย
มันกี่บาทกันเช
เขาเขียนไว้รู้นั้นแต่ได้จับจับนะ
สิบห้าบาท
ที่มาแต่ที่มา
สิบห้าถึงอนุกี่บาท
ห้าบาท ยี่สิบบาท
ได้ยี่สิบบาทพอดี
เจ้าของตู้